ลา ลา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  ลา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 
ถ้าพูดถึงวงดนตรีป๊อปร็อกขวัญใจวัยรุ่นในชั่วโมงนี้คงไม่มีใครไม่รู้จัก 25 hours นะครับกับเสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์ ส่วนความหมายของชื่อวงชั่วโมงที่ 25 นั้นพวกเขาบอกว่าไม่มีคำอธิบายเพราะจริงๆแล้วพวกเขาตั้งชื่อนี้โดยไม่ได้ตั้งใจให้มีความหมายอะไรเลย เมื่อปีที่ผ่านมาครับพวกเขาเปิดตัวซิงเกิลแรกด้วยเพลงวันดีๆและเมื่อออกอากาศไปก็ทำให้ 25 hours กลายเป็นที่รู้จักทันทีครับ
ไม่ห่าง แค่ ในนาทีนี้เหมือนมีบางอย่างที่เริ่มทำให้ฉันได้มั่นใจกว่าที่เคยรู้สึกลึกๆกับใคร รู้ตัวหรือเปล่า เธอสวยเกินกว่า ที่ฉันจะปล่อยรักเราให้ห่างให้เธอรู้ว่าวันนี้ที่เคยได้มีมา แต่วันนี้มีเธอคนดีได้มากกว่า วันที่มีแต่เราไม่มีใคร ถ้าอยากรู้มันดียังไงไม่ต้องเขินแค่หลับตาฉันจะพาเข้าไป หากมีวันไหนที่เธอไม่อยู่ อยากให้เธอรู้ว่าทุกๆวันฉันมีเธออยู่ในใจตลอด แค่ได้อยู่ตรงนี้และมีเธอกอดไม่ว่ามันจะหนาวสักเท่าไรกอดของเธอยังอุ่นและนุ่มกว่าใคร รู้ตัวหรือเปล่า เธอสวยเกินกว่า ที่ฉันจะปล่อยรักเราให้ห่างให้เธอรู้ว่าวันนี้ที่เคยได้มีมา แต่วันนี้มีเธอคนดีได้มากกว่า วันที่มีแต่เราไม่มีใคร ถ้าอยากรู้มันดียังไงไม่ต้องเขินแค่หลับตาฉันจะพาเข้าไป
25 hours ตอกย้ำความโด่งดังของตัวเองอีกครั้งด้วยซิงเกิลที่ 2 ในเพลงถามจันทร์และก็กลายเป็นเพลงฮิตในเวลาอันรวดเร็วทำให้สมาชิกทั้ง 5 เป็นที่รู้จักมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแหลมสมพลรุ่งพานิชร้องนำโฟประทีปสิริอิสรนันท์และปูปิยวัฒน์มีเครือเล่นกีตาร์ บางเอกสิริกำบังภัยมือเบสและจ๊อบกฤติพงศ์สกุลนามอเนกมือกลอง
จึงเข้าใจได้ทันที บนท้องฟ้ามีแต่ฟ้าไม่มีของดี อยู่บนนั้น มีแค่ดาวกับฟ้า อยู่ตรงนี้ อาจจะได้มากกว่า ใกล้เธอ ยามผู้คนนิทรา ถามจันทร์ ข้างบนนี้หรือเปล่า มีแค่ฟ้ากับดาวเคยเหงาบ้างไหม ฉันเอง ก็เคยเหงาไม่มีใคร แต่วันนี้มีที่รักอยู่เคียงหัวใจ อยู่บนนั้น มีแค่ดาวกับฟ้า อยู่ตรงนี้ อาจจะได้มากกว่า ได้ใกล้เธอ ยามผู้คนนิทรา บนนั้ นมีแค่ดาวกับฟ้า อยู่ตรงนี้ อาจจะดีมากกว่า ได้ใกล้เธอ อยากผู้คนนิทรา อยู่บนนั้นมีแค่ดาวกับฟ้า อยู่ตรงนี้ อาจจะดีมากกว่า ได้ใกล้เธอ ได้อยู่ตรงนี้ เพียงฉันและเธอ
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าศิลปินต้นแบบของพวกเขาในยุคแรกๆคือวงแรปเตอร์ครับซึ่งประกอบไปด้วยจอห์นนี่อันวาและหลุยส์สกอตนั่นเองแต่ในเวลาต่อมาครับเมื่อพวกเขาเริ่มเล่นเพลงแนวร็อกก่อนไปฟังงานเพลงของศิลปินต่างประเทศมากขึ้นอาทิ Guns N' Roses Oasis และ Nirvana โดยมีวงคนไทยนะครับคือวง Pause เป็นไอดอล คงไม่ต้องแปลกใจแล้วนะครับว่าทำไมเสียงของแหลมนักร้องนำจึงละม้ายคล้ายเคียงกับเสียงของโจ้อมรินทร์เหลืองบริบูรณ์นักร้องนำของวงพอสที่เสียชีวิตไปเมื่อหลายปีก่อน
เพราะว่าเข้าใจ ตลอดมา หมดเวลาแล้วเธอคง ต้องไป แต่สิ่งที่เหลือในใจ ยังอยู่ คือความคิดถึงที่เธอมันไม่รู้ พูดไม่ได้ ทำได้เพียงแค่คิดถึงเธอ ยอมอยู่กับความจริง แต่จะไม่ทิ้งเรื่องราวที่ดี ฉันจะมีเธอไว้ใน หัวใจ อยู่กับเวลา ที่มันยังหมุนให้ก้าวต่อไป แม้ต้องเหงา สักเท่าไร ฉันคงไม่โทษที่เธอไปเพราะว่าเข้าใจ ตลอดมา หมดเวลาแล้วเธอคงต้องไป แต่สิ่งที่เหลือในใจ ยังอยู่ คือความคิดถึงที่เธอ นั้นไม่รู้ พูดไม่ได้ ทำได้เพียงแค่คิดถึงเธอ ฉันคงไม่โทษที่เธอไปเพราะว่าเข้าใจ ตลอดและยังเข้าใจ ตลอดมา หมดเวลาแล้วเธอคงต้องไป แต่สิ่งที่เหลือในใจ ยังอยู่ คือความคิดถึงที่เธอนั้นไม่รู้ พูดไม่ได้ ทำได้เพียงแค่คิดถึงเธอ แต่สิ่งที่เหลือในใจ ยังอยู่ คือความคิดถึงที่เธอ นั้นไม่รู้ พูดไม่ได้ ทำได้เพียงแค่คิดถึงเธอ
ฉันว่านะ เราสองคนไม่ต้องรู้จักชื่อกันดีกว่า
ทำไมอ่ะ
ว่าคุณบอกเองไม่ใช่เหรอ อยู่เมืองนอกแบบเนี้ยจะทำอะไรก็ได้ ไม่มีใครรู้จักเรา
แม้ปีนี้จะยังไม่มีอัลบั้มใหม่ออกมาให้ได้ฟังกันนะครับแต่ 25 hours ก็ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องกวนมึนโฮเอาไว้ซึ่งตอนนี้ทั้งเพลงและหนังก็โด่งดังไม่น้อยหน้าไปกว่ากันแล้วนะครับ กวนมึนโฮกวาดรายได้ทั้งหมด129ล้านบาท ส่วนเพลงยินดีที่ไม่รู้จักก็ขึ้นอันดับหนึ่งในหลายคลื่นวิทยุ สมควรแล้วครับที่ 25 hours จะได้รับคัดเลือกให้เป็นศิลปินอันดับหนึ่งประจำรายการ Music One ในตอนนี้
ถ้าวันที่เราได้เจอได้คุยได้อยู่ใกล้กัน
สวัสดีครับ
ให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่ลืมมันไปให้เหลือแค่เพียงเราเก็บทุกความสุขให้มันวันสุดท้าย ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแค่รู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จักไม่รู้จักรักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว ปล่อยใจให้ล่องลอยไป ปล่อยตัวให้ทำตามใจ ปล่อยมันให้เป็นไปเองไม่ต้องคาดหวังอะไร ไม่มีที่เรียกว่าผิด ถ้าเราไม่คิดอะไร ให้เธอได้ทำทุกสิ่งที่เธอต้องการสักวัน ให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่ลืมมันไปให้เหลือแค่เพียงเราเก็บทุกความสุขให้มันวันสุดท้าย ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแค่รู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จักไม่รู้จักรักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว
เวลาอยู่กับคุณเนี่ย ผมแม่งโคตรมีความสุขอะ นี่เขาเรียกว่ารักหรือเปล่า
คุณจะรักฉันได้ยังไงอะ เราไม่รู้จักกันด้วยซ้ำ ชื่อฉันคุณยังไม่รู้เลย
ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแค่รู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จักไม่รู้จักรักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว ยินดีที่ไม่รู้จักไม่